สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราก็จะพามาดูต้นมะม่วงนะครับ ที่เราได้ปลูกไว้เนาะ คือมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่า มะม่วงเนี่ยปลูกไปนานแล้วเนี่ยไม่แตกยอดใหม่สักทีนะครับ ใบเก่าเนี่ยก็จะออกโทรมๆนะครับ จะทำยังไงดีให้แตกใบใหม่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ดูเนี่ยสภาพตัวอย่างต้นนี้นะครับนี่ ตัวอย่างต้นนี้คือใบเนี่ยเป็นใบเก่าที่ใช้มานานแล้วเนาะ ใบลักษณะแบบนี้นะครับ จะประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงเนี่ยก็จะลดลงไปมากแล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นให้เขาแตกใบใหม่ แต่ทีนี้เพื่อนๆหลายคนบอกว่าเอ้ยเราใส่ปุ๋ยไป2รอบแล้วนะทำไมไม่ยอมแตกใบใหม่สักทีนะครับ ก็เนื่องจากว่าใบเขาก็ยังเยอะอยู่นะฮะทางต้นเขาเนี่ย ก็ยังมองว่าใบเก่ามันก็ยังพอใช้ได้อยู่ ก็ยังไม่แตกใบใหม่สักทีนะครับ วันนี้เทคนิคในการกระตุ้นให้แตกยอดใหม่เนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เด็ดใบเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็เหลือไว้ยอดละ 2-3 ใบก็พอนะนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็เหลือไว้สัก 2-3 ใบนะเลือกใบประมาณนี้นะครับเนี่ยเหลือไว้ประมาณนี้นะยอดหนึ่งนะ ก็เด็ดออกนะครับเนี่ยเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้เขา แตกใบใหม่ที่สมบูรณ์กว่าเดิมนะฮะนี่ ก็เหลือไว้ประมาณนี้พอยอดหนึ่งนะครับ ไว้เขาสังเคราะห์แสงได้บ้างนะ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ1รอบ บางคนก็บอกว่าใส่ปุ๋ยที่หลังได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมก็เลือกที่จะใส่ปุ๋ยก่อน เพราะว่าตอนนี้ใบมันยังเยอะเห็นไหมครับ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปเขาก็สามารถที่จะสร้างอาหารแล้วก็เก็บธาตุอาหาร ไว้ สำรองในเปลือกในกิ่งได้นะครับ แล้วทีนี้เวลาเขาแตกยอดใหม่ออกมาเนี่ย ยอดเขาก็จะสมบูรณ์นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะเด็ดทั้งต้นเลยนะครับ เมื่อแต่งเสร็จก็จะมีสภาพประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ยยอดหนึ่งก็เหลือ3ใบ4ใบอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะครับ เมื่อกระตุ้นไปแล้วจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ผมให้ดูต้นนี้แล้วกันเนาะนี่ นะครับ ก็พอเราเด็ดใบไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็จะเริ่มแตกละแบบนี้นะครับเนี่ย โอเค ก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับเพื่อนๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ อ๋อเกือบลืม และข้อควรระวังคือสำหรับคนใจร้อนนะครับ ควรที่จะมีมิเตอร์วัดค่าปุ๋ยเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อแต่งใบเสร็จแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยนะครับ แต่สำหรับคนใจร้อนเนี่ยอาจจะใส่ปุ๋ยเกินได้นะ เนี่ยไอ้แถบล่างเนี่ยเป็นค่าปุ๋ยนะครับ ดีที่สุดเลยก็คือเขียวอมแดงก็คือออกส้มๆตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมีปุ๋ยอยู่แล้วนะฮะ นี่อ่านข้างล่างนี้นะครับ แถบโค้งๆข้างล่างนี้นะ ไอ้ตรงแถบช่วงเนี้ยเป็นแถบที่ดีที่สุดนะครับ เนี่ยถ้าปุ๋ยเยอะก็คือสีเขียวอมแดงตรงนี้นะครับ แต่ถ้าปุ๋ยเกินเนี่ยสีแดงๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยอันตรายเลยนะครับ โอเค อย่าใจร้อนกันนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เดี๋ยวก็แตกยอดอ่อน ไม่ต้องกังวลนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ